ซึ่งก็บอกว่าโชว์ตลกดังมากที่สุดในเมืองไทย คู่นี้เป็นคู่ที่ 3 ครับ
ครับท่านผู้ชมเป็นคู่ที่ 3 คู่นี้น้ำหนัก 128 ปอนด์มวยใหญ่ครับ
โอเคครับ
ก็นักชกฝ่ายแดงเป็นนักชกชาวไทยสุดสาครเกียรติ ทบอุบล กับนักชก ฝ่ายน้ำเงินนั้นเป็นนักชกจากฟิลิปปินส์ แรนนี่เพ็กครับ 128 ปอนด์นี่ชกสนุกครับ ส่วนสุดสาครเกียรติ ทบอุบลนั้น อายุอานามตอนนี้ 20 ปีครับเป็นนักชกจากจังหวัด อุบลราชธานี ปัจจุบันนี้ก็เป็นรองแชมป์โลก WBF อันดับ 6 ในรุ่น 126 ปอนด์ แล้วก็เป็นรองแชมป์อันดับ 1 ของเวทีมวยราชดำเนินนะครับ ก็ชกมวยครั้งแรกเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับปี 37 เป็นการชกมวยสากลอาชีพทั้งหมดทีเดียวนะครับสถิติการชก 18 ครั้งครับ ชนะ 18 ครั้ง เป็นการ ชนะทั้ง 18 ครั้งนั้นก็เป็น เทคนิคน็อกเอาท์ 8 ครั้งแล้วก็ชนะคะแนน 10 ครั้งด้วยกัน แล้วก็เคยชกกับ นักชกจากฟิลิปปินส์ที่ประเทศที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ วันที่ 13 กันยายน 2539 ตอนนั้นชนะเทคนิคน็อกเอาท์ และครั้งที่ 2 นั้นชนะวิสุทธิ์เกียรติศักดิ์คงคานะครับ ด้วยคะแนนและล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ชนะคะแนนไมค์เซนจูรี่นักชกจากอินโดนีเซียที่ สุไหโกรก จังหวัดนราธิวาสครับที่ผ่านพ้นมา ส่วนผู้ที่ต่อกรในวันนี้นั้น แรนนี่นั้นอายุอานามตอนนี้ 20 ปีครับ สถิติการชก 15 ครั้งนะครับก็ชนะน็อก ซะ7ครั้งนะครับแล้วก็เป็นการแพ้นะครับ5แล้วก็โอ้โหตอนนี้สุดสาครเดินบี้เข้าไปเลยครับ ทางด้านเพชรก็พยายามจะเก็บลำตัวให้ได้ทีเดียวครับ สุดสาคร อัปคัดขวาที่ใบหน้าซ้ายไปอีกทีนึงไม่โดนครับ โอ้โห เผลอไม่ได้ครับสุดสาครไม่ฟังเสียงเลยครับนี่นะครับ128 ปอนด์ชกกันสนุกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ไม่ฟังเสียงแล้วครับหวดขวาครับอีกทีหนึ่งไม่โดนครับ โอ้โห เพชรจะลองของครับ ทางด้านของแรนนี่เพชรนั้นจะลองของครับ สุดสาคร ช่วงชกยาวกว่าครับ ก็ต้องชก ไม่ผีผลามแล้วก็ไม่มั่วนะครับ ต้องมีชั้นเชิงแล้วก็ต้อง มีหมัดหน้ามีหมัดตามที่ ใช้ได้ทีเดียวครับเมื่อสักครู่นี้เห็นเทพบุตรหมัดสั่ง ฟ้าสั่งรักทางด้านของ ฟ้าประกอบสิทธิ์กวนอิมไปแล้วโอ้ยตอนนี้โดนเข้าไปนะครับผวาตามมาทีเดียวครับ โอ้ยกรรมการสัมพันธ์แสงอากาศนับแล้ว5แล้ว6แล้ว โดนเข้าไปที่ตานะครับท่านผู้ชมครับ ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วนะครับทางด้านของ เรนนี่เพชรครับ ที่ตาซ้ายนะครับ ดูภาพช้าอีกทีครับ นี่นะครับดู เรนนี่นะครับ เรนนี่เพชรก็พยายามจะเดินสืบเท้าเข้าไปครับ โดน นี่นะครับหมัดขวานี่นะครับ ล่วงไปเลยครับโดน บริเวณตาด้านซ้ายนะครับ ตอนนี้ทางพี่เลี้ยงก็ประคบประงมอยู่นะครับที่มุมน้ำเงินครับ